หลังจากที่อิซิมินั้นได้ท้าดวลแข่งจักรยานกับซากามิจิจากความเดิมตอนที่แล้วฮะคุณจะแข่งจักรยานกับผมเหรออ้าวเวแล้วไงฉันไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจวะเนี่ยเจ้าซากามิจิได้คิดแต่เจ้าอิซามินั้นก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าเจ้าซากามิจินั้นอยากจะแข่งกับตัวเองหรือเปล่าจึงได้พูดเองเออเองอะไหนๆก็ไหนๆแล้วโรงเรียนนี้น่ะมีเนินอยู่2ที่ก็คือประตูหน้าจะกว้างหน่อยแต่มันไม่ค่อยชันสักเท่าไหร่นะกับถนนเก่าที่เป็นเนินชันมากทางด้านประตูหลังก็ถนนที่นายปั่นจักรยานแล้วก็ร้องเพลงได้อย่างสบายใจเฉิบนั่นแหละนะเราไปแข่งที่ประตูหลังกันจะดีกว่าแล้วจะถามทำไมฟะเนี่ย <laughs> สกามิจิที่ได้ยินเจ้าอิซามิพูดพร่ำมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วก็ยังงงๆนะครับว่ามันเกิดเรื่องเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ยแต่อิซามินั้นก็ใจดีได้บอกกับซากามิจิว่าเดี๋ยวจะต่อให้นายก็แล้วกันถ้าหากนายว่างวันไหนเนี่ยก็นัดวันเวลามาได้เลยคราวนี้ซากามิจิก็ได้ลนลานใหญ่แหละครับได้ยินผมร้องเพลงจริงๆสินะ <laughs> ทุย ไอผมก็คิดว่ามันไม่อยากจะแข่งด้วยแต่ที่ไหนได้มันอายอยู่แล้วครับที่มีคนเห็นว่าตัวเองนั้นร้องเพลงอนิเมะอยู่มันเป็นเพลงเปิดของแอนิเมชันเรื่องเลิฟฮีเมะเชียวนะเจ้าอิซามิที่ได้ยินก็สวนกลับไปในทันทีว่าแล้วใครอยากจะรู้กันฟะสิ่งที่ค้างคาใจอิซามิมาโดยตลอดนั้นก็คือการที่ซากามิจิได้ปั่นจักรยานขึ้นเนินโรงเรียนถ้าเทียบกับจักรยานเสือหมอบของเขาแล้วจักรยานของซากามิจิมันจะหนักกว่าเสือหมอบถึง10กิโลไม่ต่างอะไรกับเอาน้ำ2 ลิตรจำนวน5 ขวดมาห้อยไว้ที่จักรยานแล้วก็ปั่นขึ้นเนินถึงจะมีการหยุดพักอยู่บ้างแต่หมอนี่นะมันก็ขี่ขึ้นไปได้จริงๆจึงอยากจะรู้ว่าเจ้าซากามิจิใช้วิธีไหนที่ขี่จักรยานจ่ายตลาดเนี่ยขึ้นเขาได้ถึงซากามิจิจะไม่รู้ว่าพวกชมรมกีฬานี้เนี่ยมันทำไมถึงอยากจะแข่งขันกับเขานักหรืออยากจะได้พวก figure เอ๊ะหรือว่าจะเป็นแผ่น Blu-ray ที่เพิ่งซื้อมาน่ะเดี๋ยวนะคุณอยากได้แผ่น Blu-ray ดาคอนรุ่นพิเศษของผมสินะมันจะบ้าหรือเปล่าฮะและตกลงจะแข่งได้เมื่อไหร่อิซึมินั้นได้ตอบออกมาด้วยความเครียด <laughs> ซากามิจิจึงได้ตอบออกไปว่ารถจักรยานของผมน่ะช่างบอกว่ามันคงจะซ่อมไม่ได้แล้วแหละงั้นเดี๋ยวจะได้ยืมมาเอาไหมมาทำให้ซากามิจินั้นปฏิเสธยากเข้าไปใหญ่แต่ในใจลึกๆแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะแข่งหรอกครับฉันไม่อยากจะแข่งมีแต่ต้องปฏิเสธไปเท่านั้นในระหว่างที่กำลังจะก้มหัวขอโทษและปฏิเสธไปใบปลิวกระดาษรับสมัครเข้าชมรมอนิเมะก็ได้ลอยไปหาอิซามิละครับอ๋อแบบนี้เองสินะถ้าหากไม่มีแรงจูงใจนายก็คงไม่อยากที่จะแข่งงั้นถ้าฉันแพ้ฉันจะเข้าร่วมชมรมอนิเมะกับนายฮะนี่มันเป็นโอกาสแล้วชัดๆซากามิจิตื่นเต้นมากที่ยังพอมีโอกาสจะนำคนมาเข้าสมาชิกบ้างแล้วแต่ว่านายน่ะชอบอนิเมะเรื่องไหนเหรอ <laughs> อเดเรื่องไหนงั้นเหรอเจ้าอิซามินั้นได้นึกถึงเรื่องเอโกเอมอนเขาก็ได้แค่พูดส่งๆเท่านั้นแหละครับแต่เจ้าซากามิจิที่เป็นแฟนตัวยงอนิเมะอยู่แล้วเขานั้นรู้จักทุกเรื่องเขาตื่นเต้นเป็นอย่างมากใช่ไหมล่ะ มันลึกซึ้งมากๆเลยใช่ไหมล่ะเรื่องนี้น่ะว่าไหมว่าไหมเดี๋ยวไว้หลังเข้าชมรมแล้วค่อยมาคุยกันทีหลังเนาะและพอด้วยความดีใจซากามิจิจึงได้นัดวันแข่งว่าหลังจากนี้อีก4วันค่อยมาเจอกันเพราะว่าจักรยานที่เขาเอาไปซ่อมนั้นคงจะเสร็จพอดีงั้นขอตัวไปก่อนละนะบายคราวนี้คนที่ยืนเอ๋อก็คืออิซามิล่ะครับหลังจากที่เข้าชมรมงั้นเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้านั่นคิดว่าตัวเองจะชนะอย่างนั้นเหรอและภาพก็ได้ตัดมาหลังจากเลิกเรียนแล้วล่ะครับอิซึมินั้นได้มาพบกับมิกิเข้าสองคนนี้เคยเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนและก็ได้พูดคุยกันบ้างแล้วเรื่องเข้าชมรมจักรยานแต่ทางอิซึมินั้นได้ทำเข้มใส่มิกิไปละครับถ้าอยากให้ฉันเข้าชมรมจักรยานจริงๆอะนะไปเอาเด็กที่เล่นปั่นจักรยานออกไปให้หมดซะก่อนเถอะแต่สำหรับอายะแล้วไม่ต้องพูดก็รู้ละครับว่าถูกใจเจ้าอิซึมิเป็นอย่างมากก็มาหล่อนี่นาอิซึมินั้นได้ขอตัวไปก่อนแต่ระหว่างที่กำลังเดินจากไปนั้นได้มีกระดาษปลิวตกลงมาอายะที่เห็นก็ได้เสนอตัวเอ้ย ก็ได้รีบไปเก็บให้ในทันทีนี่เธอทำของตกไว้นะแต่พอได้กางออกมาดูเท่านั้นเอ๊ะชมรมแอนิเมชันเจ้าอิซึมิที่ได้ยินก็เสียทรงเลยล่ะครับแล้วได้รีบแก้ตัวไปในทันทีไม่ใช่นะเจ้านั่นที่ทำตัวแปลกๆที่ขี่จักรยานจ่ายตลาดให้มาน่ะมันทำให้มิกกี้รู้ได้ทันทีเลยละว่าอิซึมิกับซากามิจินั้นรู้จักกันแต่ถามจริงๆเถอะนะนายจะเข้าชมรมแอนิเมชันจริงๆหรออิซึมิจึงได้ตอบไปว่าถ้าฉันแพ้แล้วนะสัญชาตญาณของมิกิได้บอกกับเธอว่ามันกำลังจะมีเรื่องสนุกๆกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนี่เธอกำลังจะแข่งจักรยานกับซากามิจิใช่ไหมนี่ใช่ไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมและภาพก็ได้ตัดมาตอนที่มิกิมาถึงบ้านแล้วกลับมาแล้วค่ะพอดีมีจักรยานยางแบนให้ซ่อมเพียบเลยมาช่วยหน่อยสิพี่ชายของมิกกี้ได้พูดขึ้นมิกกี้เองนั้นก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรแต่เธอก็ได้ถามพี่ชายของเขาไปว่าถ้าเกิดมีจักรยานเสือหมอบกับจักรยานจ่ายตลาดแข่งกันจักรยานจ่ายตลาดน่ะจะสามารถเอาชนะจักรยานเสือหมอบได้หรือเปล่าคะมันก็ไม่มีทางอยู่แล้วล่ะงั้นพี่รู้จักเนินชันที่ประตูหลังของโรงเรียนโซโฮคุหรือเปล่าจะเป็นไปได้ไหมที่จักรยานจ่ายตลาดจะขี่ขึ้นเนินนั้นโดยที่ขาไม่สัมผัสพื้นเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะแล้วจะเป็นไปได้หรือเปล่าคะที่จักรยานจ่ายตลาดจะขี่จากโรงเรียนไปที่อากิบะฮาระพี่ชายของมิกิถึงกับหยุดมือจากการทำงานแล้วหันมาถามว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไรของเธออยู่เนี่ยฮะมิกิพอถึงวันนัดแข่งอิซึมิกับซากามิจิได้มาถึงจุดนัดพบซากามิจินั้นได้เปิดตัวอย่างเท่ๆแท้แด เจ้าอิซึมินั้นจึงได้บอกเส้นทางในการแข่งขันกับซากามิจิว่าตรงไปตามถนนเส้นหลักประมาณ3กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขึ้นเนินประตูหลังอีก2กิโลเมตรรวมเส้นทางระยะการแข่งขันทั้งหมด5กิโลเมตรโรงเรียนนั้นก็คือเส้นชัยและสิ่งที่อิซึมิจะต่อให้ซากามิจิก็คือจะให้ซากามิจินั้นออกตัวไปก่อน15นาทีแต่มันมีสิ่งที่กวนใจซากามิจิอยู่นั่นก็คือพวกสาวๆเนี่ยมาจากไหนกันไม่รู้ล่ะครับมาไว้ๆวิดๆกันอยู่ข้างทางพวกเธอนั้นได้มาเชียร์อิซึมิเองล่ะครับแต่เจ้าอิซึมินั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันและตัวการของเรื่องนี้นั่นก็คือมิกิเธอนั้นคิดว่า จะแข่งขันกันทั้งทีก็ต้องมีผู้ชมล่ะถึงจะตื่นเต้นแต่ในทางกลับกันเจ้าซากามิจินั้นก็จิตตกสุดๆเลยล่ะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังมีผู้คนกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาอยู่ถึงแม้ว่ากองเชียร์จะมาเชียร์เจ้าอิซามิก็ตามคำพูดที่บาดหัวจิตหัวใจนั้นมันก็ได้แว่วมาเข้าหูเจ้าซากามิจิเข้าหมอนี่นี่นะที่จะมาแข่งกับอิซามิจักรยานจ่ายตลาดนี่นะมันจึงทำให้เจ้าซากามิจินั้นจิตตกเข้าไปใหญ่ล่ะครับแต่มิกกี้นั้นได้เดินเข้ามาและให้กำลังใจเขาว่าพยายามเข้านะแต่จะให้ฉันพยายามนี่หรอมีคนจ้องมองเยอะขนาดนี้ซากามิจินั้นหูเริ่มแว่วทุกอย่างเริ่มเลือนลางสติสตังเริ่มหลุดล่องลอยออกไปจากร่างกายแต่มิกกี้นั้นก็ได้เข้าไปกระซิบที่ข้างหูซากามิจิว่าคู่แข่งน่ะเป็นถึงหนุ่มหล่อขี่จักรยานเสือหมอบถ้านายเอาชนะได้ก็คงจะเท่น่าดูเลยนะฮะไม่มีใครเคยพูดคำว่าเท่กับฉันมาก่อนเลยฉันเท่ฉันต้องทำให้ได้และฉันจะชนะในการแข่งขันในครั้งนี้มิกิที่ได้เห็นซากามิจินั้นสติได้กลับคืนมาแล้วก็เลยถามไปว่าถ้างั้นก็เป็นความจริงสินะเรื่องที่นายขี่จักรยาน 45 กิโลเมตรไปยังที่อากิบาฮาระน่ะพอพูดถึงเรื่องอากิบาฮาระซากามิจิก็ได้ตอบออกไปด้วยความมั่นใจละครับว่าผมขี่จักรยานไปที่อากิบาฮาระไม่เคยขาดมาตั้งแต่ป.4 แล้วล่ะครับมิกิและอิซึมิที่ได้ยินก็ตกใจกับคำตอบที่ซากามิจิพูดออกมาล่ะครับเพราะว่าคำพูดนั้นมันไม่มีความลังเลเลยแม้แต่น้อยและตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้วก่อนจะเริ่มอิซึมิได้นำ cycle คอมพิวเตอร์มาติดไว้ที่แฮนด์จักรยานของซากามิจิซึ่งมันจะแสดงความเร็วและระยะทางจากการปั่นทั้งหมดบนหน้าจอนี้การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นประกาศประกาศการแข่งขันระหว่างอิซึมิชุนสุเกะกับโอโนดะซากามิจิการแข่งขันจักรยานมิยาชิตะไปถึงประตูหลังโรงเรียนโซโฮคุสตาร์ทโตซากามิจิได้เริ่มออกตัวไปก่อนสุดแรงหวังว่าจะเอาชนะให้ได้เพื่อที่จะเพิ่มคนเข้าชมรมอนิเมะจะได้พูดคุยกันอย่างรู้เรื่องและสนุกสนานและใช้ชีวิตม.ปลายอย่างมีความสุขฉันต้องชนะให้ได้เลยเป้าหมายนั้นมีไว้พุ่งชนใช่แล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นรั้วหรืออะไรก็ตามชนยักษ์เดียวไม่สนใจ <laughs> พอตั้งหลักได้เขาก็ตั้งใจปั่นจักรยานต่อส่วนทางอิซึมินั้นก็ได้ยืนรอแบบใจเย็นเจี๊ยบเพราะว่าต่อให้ซากามิจิตั้ง 15 นาทีและภาพก็ได้กลับมาที่ซากามิจิเขานั้นได้ปั่นไปเรื่อยๆและเห็นว่าข้างหน้านั้นมีคนปั่นจักรยานอยู่ตรงหน้าจึงได้ชิดขวาแล้วก็ปั่นแซงไปแต่เสียงที่มาจากด้านหลังดังแว่วๆตามมานั้นเมื่อกี้มันอะไรน่ะเร็วจังซากามิจิก็ได้ยินแหละครับแต่ความรู้สึกนี้มันก็คล้ายๆกับตอนที่ปั่นสุดแรงเกิดเพื่อที่จะไปจับสลาก box set ชุดพิเศษโชกุนไทยเมื่อหน้าหนาวปีที่แล้วพอก้มหน้ามาดูที่ cycle คอมพิวเตอร์ก็ต้องตกใจละครับเพราะว่าความเร็วที่เขาปั่นอยู่นั้นมันขึ้นมาอยู่ที่ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอหันไปทางด้านขวาเขากำลังปั่นตีคู่มากับสกูตเตอร์ที่มีความเร็วเท่าๆกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นะเขาไม่เคยสนใจว่าเขาจะปั่นเร็วขนาดไหนและไม่เคยสนใจว่า รอบข้างจะเป็นอย่างไร ใจของเขานั้นอยู่ที่อากิบาฮาระอย่างเดียว มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ตัวเขานั้นได้อุทานออกมา แต่ตัวเลขบนหน้าจอของไซเคิลคอมพิวเตอร์นั้นก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละครับ ในขณะที่เขาปั่นอยู่ซากามิจิมาถึงสะพานแล้วก็จะเป็นทางขึ้นเนินประตูหลังโรงเรียน แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าอิซึมินั้นได้สตาร์ทออกมาหรือยัง แต่ทันใดนั้นซากามิจิก็ต้องได้สะดุ้งสุดตัวแหละครับ แล้วก็ได้เบรกอย่างกระทันหัน เฮ้ย นี่มันเพิ่งผ่านมา 10 นาทีเท่านั้น ก็แสดงว่าเจ้าอิซึมิมันยังไม่ออกมาแน่ๆ แต่ตัวเขาอีกแค่ 2 กิโลเมตรก็จะถึงเส้นชัยแล้วซากามิจิได้หันกลับไปดู แล้วก็ได้ลังเลว่าอิสมิได้คำนวณเวลาผิดไปหรือเปล่า หรือตัวเองนั้นขี่เร็วเกินไป ในเว็บแรกก็คิดจะใจดีว่าควรจะรออิสมิสักหน่อยดีไหมนะ แต่คิดไปคิดมาก็ต้องใจแข็งละครับ เพราะว่าเป้าหมายของฉันน่ะจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย มันคนละเรื่องกันแล้วไม่เกี่ยวกันละครับ เขามีเป้าหมายที่แน่วแน่ก็คือ ฟื้นฟูชมรมแอนิเมชันซากามิจิได้ปั่นขึ้นเนินไปในทันที ต้องขอโทษด้วยนะอิสมิฉันน่ะขอเข้าเส้นชัยก่อนแล้วกัน พอครบ 15 นาทีแล้วอิสมิก็ได้ออกตัวทันที ความเร็วของอิสมินั้น ถือว่าเร็วมากๆเลยล่ะครับ เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์ก็ว่าได้ และเขาก็ได้มั่นใจมากว่าจะต้องตามซากามิจิทันอย่างแน่นอน เขาได้สับเกียร์ไปสับเกียร์มาอยู่หลายรอบ พอสับเกียร์อีกครั้งความเร็วมันก็เท่าๆกับรถยนต์ล่ะครับ อยู่ที่ประมาณ 51 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมากกว่า ภาพแต่ตัดมาที่ทางซากามิจิดูเหมือนว่าขาขึ้นเนินนี้ มันจะไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับทางราบล่ะครับ เขานั้นได้ใช้เวลามากกว่าที่คิด แต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้เขาก็ได้ขี่มา 2 ใน 3 ของเส้นชัยแล้ว แต่ในหัวของเขานั้นก็ได้คิดฟุ้งซ่าน ตกใจนู่นตกใจนี่เต็มไปหมดในความลนลานของเขา มันทำให้เขานั้นเกิดความเครียดขึ้นมา ซึ่งตัวเขาก็รู้ดีเลยว่าจะทำอะไรไม่ดีสักอย่างถ้าเกิดการลนขึ้น แต่ในขณะเดียวกันหูของเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านหลัง จึงได้หันไปดู แล้วก็ได้บอกกับตัวเองว่าหูฉันน่ะคงแว่วไปเองละมั้งอิซามิเพิ่งจะออกมาได้ไม่ถึง 10 นาที แต่แล้วเสียงมันก็ดังชัดขึ้นมาเรื่อยๆ และก็จริงๆแหละครับอิซามินั้นได้ขี่ตามซากามิจิมาได้ทัน ส่วนทางของมิกินั้นได้ให้พี่ชายของเขานำรถตู้ขี่ตามมา เพื่อดูการแข่งขันในครั้งนี้ แต่มิกิก็ได้บอกให้พี่ชายของเขาหยุดรถ เพราะว่าเจอซากามิจิได้หยุดรถจอดอยู่ตรงหน้า เพราะกำลังช็อกที่ตัวเองนั้นได้ถูกอิซามิแซงไปในพริบตา เขาหมดกำลังใจที่จะแข่งขันต่อ แต่มิกินั้นได้เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเบาะของซากามิจินั้นมันไม่สมส่วนกับความยาวของขาคนปั่นเลย จึงได้มาปรับเบาะให้ใหม่ เบาะกับขาของคนปั่นน่ะมันต้องสมส่วนกัน ถึงจะปั่นออกมาได้อย่างเต็มที่ พอปรับเบาะเสร็จมิกิเลยให้ซากามิจิได้ลองปั่นดูอีกที ถึงตอนแรกนั้นจะดูเก้ๆกังๆ เพราะว่าไม่ชินกับความสูงสักเท่าไหร่ แต่พอจับทางได้แล้ว มันกลับเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก เพราะว่าตอนนี้การปั่นขึ้นเนินนั้นมันรู้สึกสบายๆกับตอนแรกเป็นอย่างมากซากามิจิจึงมีความหวังขึ้นมา จะต้องตามอิซึมิให้ทัน แล้วเอาชนะเขาให้ได้เลย ตอนที่ 2 ก็ได้จบลงไปแล้วครับ ถ้าปรับเบาะตั้งแต่แรกก็ชนะไปตั้งนานแล้วเชียว แต่มันก็ไม่ได้ลุ้นน่ะเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบายครับ